โชคดีตลอดชีวิตให้พูดแบบนี้ สวัสดีครับหมอซัน spiritual Master ครับ วันนี้ครับคุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่เวลาที่คุณใช้คำพูดของคุณเองฮะเป็นการบั่นทอนความรู้สึกตัวเองทำให้คุณรู้สึกแย่ลงทำให้คุณรู้สึกดาวลงครับเป็นเวลาที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณรู้สึกกังวลไปแล้วคุณไม่สบายใจ โอ้ทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉันทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ทำไมฉันมันซวยอย่างนี้วะทำไมฉันมันแย่อย่างนี้วะทำไมฉันไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉันไปทำกรรมอะไรมาผมถามจริงๆฮะการที่คุณพูดแบบนี้ซ้ำๆคุณรู้สึกดีไหมฮะ นึกภาพปะนึกภาพปะอ่ะอย่างล่าสุดทำไมคุณมันลองเปลี่ยนว่าเอ๊ะทำไม เรื่องนี้มันดียังไงนะ เรื่องนี้มันดียังไงนะเรื่องนี้มันดียังไงนะคุณลองเอาคาถานี้ไปเสกตัวเองฮะแล้วคุณบอกไม่ว่าคุณจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดเรื่องของคุณแล้วคุณมองพูดประโยคนี้ออกมาสมองคุณครับมันจะไม่สามารถคิดลบได้เลยครับมันจะหาวิธีว่าเลือกอธิบายว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงดีทั้งที่สถานการณ์มันอาจจะดูเหมือนแย่ นึกภาพปะนึกภาพปะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แต่ไม่จะเป็นคุณเจอเรื่องอะไรเลย